นี้ค่ะพี่มีอะไร พี่เอาอะไร
จะมาหาคุณพี่เลยล่ะโอ้ยว่าช่วยกันจะปลุกกำลังแก
ใครรังแก
แล้วว่า อายุตรงนี้ก็ปากลงเลย
นั่งกันค่ะ อายุเท่าไหร่เนี่ยนั่งตรงนั้น
60 กว่าแล้วคุณพี่
นั่งตรงนั้น 60เท่าไหร่
67แล้ว
อยู่แถวไหนคะ
บางนาตัดที่นะ
ฮะ
บางนาตัด
นั่งตรงนี้ค่ะนั่ง
จ้ะ
ได้เพราะว่ามันยังมีโรคระบาดมันอย่ามาใกล้ฉันนั่ง
ฉันก็เป็น พวกคุณพี่แหละ
อ่ะคุยทำไมอ่ะถึงไม่โดนใครรังแก
บางนาตราดจ้ะ
ใครรังแก
พนักงานเซเว่น
รังแกยังไง
ก็ เขาเอากระป๋องหมาทิ้งใช่ไหม ดิฉันก็พูด เขาก็ ออกมาก็ผลักดิฉัน บอกให้ดิฉันตีเขา ดิฉันจะไปตีเขาทำไมเขาก็ดึงไม้เท้าทิ้ง
อันนี้คือไม้เท้าของพี่ทำไมพี่ต้องถือไม้เท้า
อ่ะ โอ้โหอายุป้าไป60 กว่าแล้ว
67
จ้ะ ดึงไม้เท้าทิ้งแล้วก็ผลักล้มเลย เสร็จปุ๊บเอาของดิฉันนะ มีไม้อยู่ในนั้นกระติกน้ำอะไรก็หยิบทุ่มทิ้งเลย นี่หงายท้องเลย
แจ้งความหรือยัง
แจ้งความตำรวจก็ไม่ได้ดำเนินคดีอะไร
ไหนเอาใบแจ้งความมาให้ดูซิเอามาหรือเปล่า
ลืมเอามาอยู่ที่บ้าน
แจ้งความลงบันทึกประจำวันเป็นคดีหรือว่าเป็นหลักฐาน
เป็นคดีสิบอกว่าเป็นคดีแล้วรอบสองก็โดนอีก
แล้วไปแจ้งหมายยังรอบสองเนี่ย
รอบสองก็โทรแจ้ง
เป็นพนักงานคนเดิมหรือคนใหม่
คนเดิม
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
อายุ
อายุประมาณ50มั้ง
มันเป็นคนแคชเชียร์หรือว่าอยู่ในร้านเฉยๆ
อ๋อไม่ใช่ ผู้หญิงนั่นอายุประมาณ 20-30 อ่ะ
แล้วผู้ชายเป็นใคร
ในร้อยตำรวจไง ประมาณ50มั้ง
อ๋อผู้หญิงที่ตีพี่อายุ20-30แต่แจ้งกับตำรวจอายุ 50แล้ว
จ้า แล้วก็รอบสองอีกนะตำรวจก็ไม่มาใช่ไหม พอรอบสองอีกวันนั้นวันที่19รอบแรก ตอนเช้าประมาณ9 โมง ประมาณเนี้ย พอวันที่อีก1เดือนนี้อีก นี่ออกมาตอนเย็นคนอยู่เยอะแยะเลยอะ
แล้วพี่ไปยุ่งกับเขาทำไมหน้าเซเว่น
ไม่ได้ยุ่งเพราะว่าศาลอยู่หน้าหมู่บ้านคนละฝั่ง
พี่ไป
เพราะ
ไหว้เจ้าเหรอ
นี่เป็นร่างแม่ มีศาลอยู่
เป็นร่างทรง
แต่ไม่ได้เปิด
เป็นร่างทรงใช่ไหม
แต่คนแถวนั้นเขารู้ทั้งนั้นว่าเขาเรียกเจ้าแม่ เพราะนี่ทำอะไรก็หวยกระเด็นเลยพี่ดีน่า
นั่งสิ
จ้ะ
ไม่แล้วทำไมมานี่ต้องการอะไร
ต้องการให้คุณพี่ช่วยเหลือ
ช่วยอะไรล่ะคะ
เพราะว่าตำรวจไม่ได้ดำเนินคดีอะไรเลยอะรอบสองเนี่ยนะคน อยู่กัน50 กว่าคนนะพี่ลีน่าจัง
แล้วไปโรงพยาบาลหรือยังไปโรงพยาบาลหรือยัง
รอบสองไม่ได้ไปเนี่ยขาเคล็ดเลยอ่ะ
ไม่แล้วรอบแรกไปโรงพยาบาลหรือเปล่า
ไปจ้ะ
แล้วเอาไปที่โรงพยาบาลให้ตำรวจหรือยัง
ก็ตำรวจ ไม่พูดเลยอ่ะคือพูดอยู่อัดอยู่ในนี้ทั้งหมดอ่ะ
อัดอะไร
เวลาคุยกับเขาก็อัดคุยกับเขาแล้วก็อัด
คุยกับตำรวจอัด
จ้า
มันไม่มีประโยชน์แต่แล้วไอ้ตอนที่ผู้หญิงคนนั้นตีพี่พี่มีคลิปไหม
ไม่มีตัวคนเดียวจะมีคลิปในคนก็ยังไม่ยอมถ่ายกันเลย
ไม่แล้วคนที่แถวนั้นมีใครเป็นพยานให้ไหม
คนเห็นเยอะแยะคน
ไม่แล้วพี่ไปหาพยานมายืนยันกับตำรวจยังว่าเขาตีพี่
เขารู้ตำรวจเขารู้ไม่ต้องหาพยานหรอกครับ
ไม่รู้ตำรวจอยู่โรงพักเขาจะรู้ได้ยังไงล่ะพี่
รู้คนแถวนั้นนี่รู้ว่าเป็นเจ้าแม่เนี่ยถูกรังแกอย่างนี้ประจำ
ไม่แล้วก็ทำไมไอ้เซเว่นต้องมาตีพี่
ความอิจฉาไง
อิจฉาเรื่องอะไร
อิจฉาว่านี่เป็นเจ้าแม่ไม่คบกับเขาเขียนหน้าผากเผยหมาก็กระเด็น นะ
อ๋อ
รอบสองวันที่21ตอนเย็นน่ะประชาชนอยู่กัน50 คนน่ะ ฟ้าหมวกกันน็อกจะมาทุบเลยอ่ะ
ทำไมต้องมาทุบพี่พี่ไปทำอะไรให้เขา
ไม่ได้ทำ
ศาลเจ้าอยู่ตรงหน้าเซเว่น
ไม่ใช่อยู่ฝั่งตรงข้าม
แล้วมันมาตีพี่ทำไมอ่ะมันต้องมีเหตุผล
ก็มีเหตุผลก็คือว่าเนี่ยเขาตั้ง ทางเท้าอะนะนี่ก็ไม่ได้พูดอะไรหรอกพูดตัวเองอ่ะมันออกมาก็หาเรื่องไง
เป็นพนักงานในเซเว่นเป็นแคชเชียร์หรือเปล่าแคชเชียร์เก็บตังค์หรือเปล่า
จ้า มันก็เป็นแค่เชียร์เก็บตังค์อ่ะ เห็นไหมบอกว่ามันจบปริญญาตรี
แล้วทำไมมันต้องมาตีพี่
ก็อิจฉาไง
เพราะพี่เอาของไปวางหน้าร้านเขาเหรอ
เปล่า นี่ไม่ได้คนอย่างนั้นหรอกพี่นีนะ
เอาแล้วมาจู่ๆมาตีได้ไงมันต้องมีเหตุผล
ก็นี่แหละ
ร้านมันอยู่แถวไหนจะได้แจ้งไปที่สำนักงานใหญ่เขาเลย
ร้านอยู่บางนาตราด12
กี่คูหา
สองคู่หาเขาซื้อแฟรนไชส์ไงแล้วก็ยัง ตำรวจมานะที่โทร191ยังอัดใหญ่เลยแล้วก็ตำรวจมาอีกพนักงานอีกคนนะชื่อหัวโหนกมันออกมาด่าว่าชิบหาย นี่เลยบอกว่านี่เป็นเจ้าแม่มึงจะชิบหายมันวิ่งตามไปที่บ้านกันเลย3 ทุ่ม ดีว่าปิดประตูอยู่ในบ้าน ท้าออกมาตี เพราะว่านี่ตัวคนเดียวไงแม่ดีน่า นะ แล้วก็จะขับรถชนอีกพนักงานมันดึงกันใหญ่เพราะว่ามันเห็นประชาชนต้อง50 คนน่ะ
ใครขับรถชน
พนักงานคนนี้อ่ะ
อ๋อเป็นลูกจ้างไม่ใช่เจ้าของ
เจ้าของมันก็รู้ด้วย
คนที่ขับรถชนเป็นผู้หญิงผู้ชาย
มันซื้อแฟรนไชส์ ผู้หญิง ซื้อแฟรนไชส์
มันขับรถอะไรชน
มอเตอร์ไซค์
อ๋อไปเอาใบแจ้งความมาให้ดูแล้วค่อยกลับมาใหม่ไป
จ้ะ
ต้องมีใบแจ้งความฉันถึงโทรคุยกับตำรวจได้
จ้ะอย่างนี้พรุ่งนี้ดิฉันมานะพี่ลีน่า
ส่งไลน์มาก็ได้แล้วเดี๋ยวโทรคุยให้ทักไลน์
ฉันโทรไม่เป็นหรอก
ต้องฝึกให้คนเขาสอนมีลูกสาวไหม
ไม่มีฉันตัวคนเดียวไง
ไม่มีลูกเต้าเลยเหรอ
ไม่มีถึงถูกรังแกอย่างนี้
เอาใบแจ้งความแล้วก็ให้คนรู้จักส่งมาให้ฉันแล้วฉันโทรคุยกับตำรวจ
ฉันมาเองเธอพี่ลีน่า
ไม่ได้มันเสียเวลาฉันจะทำงานพี่ต้องฟังคำสั่งฉันถ้าพี่ไม่ฟังฉันไม่ช่วย
ฉันไม่รู้จักใครหรอกฉันไม่เคยยุ่งกับใคร
ฟังไงนี่ไงพี่มีมือถือป่ะ
มี
ถ่ายไลน์ฉันเลย แล้วส่งมา พี่ต้องฝึกถ้าพี่ไม่ฝึกพี่จะอยู่ในสังคมนี้ไม่ได้
นี่ไม่มีความรู้พี่ลีน่า
ก็นี่ไงพี่ฉันสอนพี่ต้องเรียนรู้สิ
จ้ะ
คนสอนพี่ก็ไม่สนใจ
จ้ะ
จะโวยวายอยู่นั่นแน่ นี่ถ่ายตรงนี้เอามือถือพี่ถ่ายเลยเนี่ย
ถ่ายตรงนี้ใช่ไหมพี่ลีน่า
เอามือถือถ่ายรูปไม่เป็นด้วยเหรอ เพราะฉันไม่แตะมือถือใครเพราะแตะแล้วเดี๋ยวมันมีปัญหาเดี๋ยวมัน มีเชื้อโรค
กดขาวๆนี่นะ
มือถือก็กล้องไง
จ้า เดี๋ยวนะ
มีเล่นไลน์หรือเปล่า
ฮะ
พี่เล่นไลน์หรือเปล่า
นี่จ้ะ
เอา QR code ไลน์มาเดี๋ยวฉันสแกนเอง
จ้ะ
QR code ไลน์อ่ะ พี่ต้องฝึก เพราะว่าสังคมนี้มันผู้สูงอายุมันเยอะขึ้นทุกตอนนี้มันตั้ง13 ล้านคนแล้วถ้าพี่ไม่เรียนรู้อะไรใหม่ๆอ่ะพี่ก็จะทำว่างเอา QR code มา
นี่จ่ายแล้วใช่ไหมพี่ลีน่า
ถ่ายแล้วแต่ฉันจะเอาไลน์ไง
จ้ะ
รู้จักพี่เล่นไลน์หรือเปล่า
เล่นจ้ะ
เอาไลน์ขึ้นมาแล้ว QR code เดี๋ยวจะสแกน
เนี่ยลายดิฉัน เห็นไหมพี่ลีน่า
QR code อ่ะเอา QR code ขึ้นมา
นี่ไม่รู้จัก QR code พี่
ตำรวจชื่ออะไรที่ไปแจ้งความมาเดี๋ยวสน.อะไร
สน.บางนาจ้ะ
สน.บางนาแล้วพี่ชื่ออะไรเดี๋ยวโทรถามให้
ชื่อบุญจันทร์จ้ะจะเขาเรียกกันเจ้าแม่ถาวร
มันไม่มีหรอกเจ้าแม่พี่เนี่ยเป็นแม่ มันมีที่ไหนมีแต่หลอกลวงประชาชนพวกเจ้าแม่เนี่ยมันไม่มีหรอก
นี่ไม่ได้ไปหลอกลวงใครเลยพี่
เจ้าแม่คือผู้18มงกุฎ
นี่ไม่ได้หลอกลวงใครเลย
เดี๋ยวจะโทรให้ตำรวจชื่ออะไรก็ไม่รู้เหรอ
จ้ะ
ไม่รู้ชื่อตำรวจ
จ้ะชื่อเล่นฉันชื่อน้ำ
ไม่ใช่ฉันจะโทรคุยกับตำรวจให้พี่ไงถ้าพี่ไม่บอกชื่อตำรวจมาเนี่ยมันจะโทรลำบาก
นี่ไม่รู้จักชื่อ
ฮะ
ไม่รู้จักชื่อตำรวจ
แล้วไหนบอกว่ามีบันทึกเสียงไว้หมดไงเปิดเสียงมาเซที่คุยกับตำรวจอะ
จ้ะ
คุยกับตำรวจยังบันทึกเป็นเลยแต่ว่า ไลน์ QR code บอกไม่รู้
ก็ให้เขาสอนให้
เป็นเจ้าแม่ได้ไงเป็นเจ้าแม่แต่ว่าไม่สามารถที่จะรู้แล้วเป็นเจ้าแม่ได้ไงมันก็หลอกลวงประชาชนอยู่
เปล่าฉันไม่ได้ไปหลอกตามใครนะพี่ เดี๋ยวเปิดเสียงที่บันทึกเขานะ
คุยกับตำรวจชื่ออะไรก็ไม่รู้แล้วแจ้งความได้ยังไงจะมาขอความช่วยเหลือถามอะไรก็ตอบไม่ได้
ก็ไม่ได้ดูชื่อเขา แต่ดิฉันมีเบอร์โทรเขานะเอาเบอร์โทรเขา
เอาเบอร์โทรบอกเบอร์มา
เออใช่
เบอร์อะไร
เดี๋ยวจ้ะ094 094 412
อ่ะ
1811ขอบใจคุณพี่นะ
คุณได้เข้าสู่ระบบฝากข้อความของหมายเลข
มันปิดมือถือ พี่ลองโทรหามันสิว่ามันรับไหม
มันส่วนมากจะเป็นอย่างเงี้ย
พี่กดดูก่อน
จ้ะ
เพราะว่า ถ้ามันไม่รู้ 023960454 อืม
ยังไม่ยอมรับเลยพี่ลีน่า ให้ฝากข้อความ
พี่เปิดเสียงที่พี่คุยกับเขาซิที่ว่าอัดเสียง
สวัสดีครับห้องวิทยุสนมนาผมร้อยหกตีเดวัฒน์สายครับ
สวัสดีค่ะท่านดิฉันคุณลีน่าจังนะคะที่ออกทีวีบ่อยๆพอดีเราเป็น
ครับผม
มูลนิธิช่วยเหลือประชาชนทางด้านกฎหมายนะคะ
ครับ
ดิฉันเป็นทนายความด้วยแล้วก็มีคุณป้าอายุ67ก็บอกว่าได้ไปแจ้งความไว้แล้วก็ตำรวจไม่ได้ทำให้เลยก็คือโดนพนักงานในร้านเซเว่นน่ะ ทำร้ายร่างกาย2 ครั้งต่างกรรมต่างวาระค่ะท่าน
ครับ
แล้วก็มาป้ามา คุยกับตำรวจชื่ออะไรตำรวจคนนั้นน่ะพูดอะไรมาอยู่นี่ ตำรวจที่ป้าแจ้งนี่ไงพูดเลยนี่ไงไมโครโฟนเปิด
คนนี้แหละตำรวจคนนี้แหละ
คนนี้
จ้ะฉันไม่รู้จักชื่อเขา
ไม่ใช่คนนี้คนเธอจำเสียงเขาได้เหรอ
จำได้
ฮะ ป้าชื่ออะไรเดี๋ยวจะให้เขาค้นให้
บุญจันทร์จ้ะ
นามสกุล
แซ่กวย
เหตุเกิดวันไหน
วันที่19แล้วก็วันที่21อีก
เดือนนี้ใช่ไหม 19
จ้ะ เดือนที่แล้วอีกแล้วก็เดือนนี้อีก
เดือนที่แล้วก็คือพฤษภาคม
จ้ะ
19และเดือน21มิถุนา
จ้ะเพราะว่าตำรวจเขา
เซเว่นอยู่ตรงไหน
บางนาตราด12จ้ะ
บางนาตราด12ท่านช่วยดูให้หน่อยค่ะ บอกเบอร์ของ ตำรวจที่แจ้งใช้เบอร์อะไรเขาฟังอยู่เดี๋ยวให้เขาค้น ท่านคะ
ครับผม
ช่วยตรวจดูให้หน่อยค่ะเพราะว่าเบอร์ของร้อยเวรที่ป้าเขาได้มาเนี่ยที่เขาแจ้งความเนี่ยพนักงานสอบสวนน่ะโทรไปแล้วปิดมือถือค่ะเดี๋ยวป้าเอาบอกเลย
094
094
ใครครับชื่ออะไรขอชื่อดีกว่าขอชื่อดีกว่า
412
เขาบอกว่าเขาจำเขาไม่รู้จักชื่อค่ะท่าน
อ๋อครับ
094 412 1811ค่ะ
1811นะ
จ้ะ
อ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรป้า
ฉันชื่อ บุญจันทร์แซ่กวยจ้ะ
ไม่ใช่ชื่ออะไรหมายว่าชื่ออะไรวะหรือชื่ออะไร
ร้อยเวรไม่รู้จักชื่อ ใบแจ้งความมีอยู่ทุกปี2 ครั้งไง
อืมครับ
ตำรวจเลยโทษอย่างเงี้ย
เข้ามาโรงพักได้ไหมครับเข้ามาโรงพักได้ไหม
ฮัลโหลฟังก่อนนะคะท่านฟังแม่ลีน่านิดนึงท่านกรุณาเบอร์ที่บอกเมื่อกี้ท่านโทรไปซิว่าตรวจสอบว่าร้อยเวรชื่ออะไรเพราะว่าแม่ลีน่าเนี่ยจะคุยกับร้อยเวรเลยว่าคดีมันไปถึงไหนเพราะว่าป้าเขามาร้องทุกข์ว่าเขาโดนทำร้ายร่างกายและตำรวจเนี่ยไปแจ้งความแล้วยังไม่ได้ดำเนินคดีกับคู่กรณี
ครับผม ครับ ครับ
บางนา 12แจ้งความไว้วันที่19พฤษภาคม1ครั้งแล้วก็ครั้งที่2โดนตีวันที่21มิถุนา2ครั้งค่ะท่าน
จ้ะ
ครับผมครับ
ท่านตรวจให้หน่อยค่ะตอนนี้ตรวจได้ไหมคะท่าน
ครับครับ เดี๋ยวผมจะลองโทรดูครับ
ค่ะค่ะท่านค่ะท่าน
ครับครับ
ขอบใจพี่นะ
เดี๋ยววางสายกันนะครับวางสายกันแล้วผมจะโทรหาร้อยเวรเบอร์นี้ครับ
ค่ะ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  อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน อย่าไปด่าตำรวจพี่รู้ป่ะเมื่อกี้พี่ไปด่าตำรวจหลอยถ้อยอย่างเงี้ยเขาแจ้งความจับพี่ได้เลยนะดูหมิ่นเจ้าพนักงานพี่จะติดคุก
จ้ะ
ห้ามด่าตำรวจ
เขาทำกับดิฉันอย่างนี้
ไม่ใช่แล้วไปด่าเขาทำไมฉันอุตส่าห์โทรให้คนนี้มันไม่เกี่ยวมันคนละคน
รู้
อันนี้เขาเป็นแค่ตำรวจรับสายที่เขาเข้าเวรแล้วพี่ไปด่าเขาตำรวจหลอยถ้อยด่าเขาไม่ได้ก็ปากอย่างเงี้ยถึงโดนเขาตีไงปากไม่ดี
ก็จะถูกรอบสองตำรวจมาทำอย่างนี้
แล้วไปด่าเขาทำไมมันคนละคน
โอ้
ต่อให้เป็นพนักงานสอบสวนที่พี่แจ้งพี่ก็ไปว่าเขาอย่างนี้ไม่ได้เขาดำเนินคดีกับพี่ได้เลยข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานพี่นั่นแหละจะซวยจะติดคุก ฉันอุตส่าห์ช่วยพี่ก็ไปด่าเขาเนี่ย
ลูกทำซะอย่างเงี้ย
พี่จะต้องเปลี่ยนสันดานพี่ อายุ67แล้วแต่ว่าพี่ไปด่าตำรวจเนี่ยแทนที่ตำรวจเขาจะช่วยพี่เขาก็ไม่ช่วยไง
เขาไม่ช่วยเขาเป็นอย่างนี้ตำรวจบางนา
ต้องใจเย็นๆก่อนบางทีเขาออกหมายเรียกไปแล้ว แล้วทางโน้นเขาไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วเขาประกันตัวออกมาก็ได้ พี่ต้องใจเย็น
จนโดนรอบสองนะพี่นีน่า
แล้วโดนรอบสองไปแจ้งยัง
โดนรอบสองมันไปไม่ไหว โทรแจ้งกับคนเดิม
ไม่พี่โทรแจ้งพี่ไม่ได้ไปลงบันทึกประจำวันเหรอ
เปล่าไม่ไปไปไม่ไหว
ไม่ครั้งแรกมีลงบันทึกประจำวันไหม
มีครั้งแรกมี
ไม่ใช่มันยังไม่หมดอายุความวันนี้ไปแจ้งได้มีบาดแผลไหมไปให้หมอตรวจหรือยัง
จ้า รอบสองยางเคล็ดหมดเลยอ่ะ
ฮะ
ขาที่เคล็ดหมดเลย
ตอนนี้ยังเช็คอยู่ไหม
เคล็ดเด็ก
เอาเดี๋ยวเสร็จจากฉันนี่ไปให้หมอตรวจเลย
จ้า
จะได้เอา ไปแจ้งความที่สน.ไปแจ้งใหม่แล้วก็วันที่เท่าไหร่โดนใครตีอะไรยังไงแล้วให้ตำรวจก็ส่งพี่ไปตรวจ
จ้า
มันจะได้มีหลักฐานเอามันเข้าคุก
จ้า
เดี๋ยวฉันโทรไปเบอร์เมื่อกี้เพราะว่าเขาบอกว่าเขา
ขอบคุณพี่มากนะเจริญเจริญนะ
หุบปากฉันจะโทรศัพท์
จ้า
นี่เอาอีกคนละสายไม่ว่าง คงกำลังโทรอยู่แหละ คงกำลังโทรอยู่สายไม่ว่าง
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่าน
ผมวิทยุของนาครับ
เมื่อกี้ที่ดิฉันคุณลีน่าจังที่โทรหาท่านค่ะท่านชื่อร้อยเวรชื่ออะไรนะคะท่าน
ครับผม อยู่นะครับสักครู่นะครับ
ค่ะค่ะที่ท่านโทรให้เบอร์ไปเมื่อกี้
สารวัตรเป็นสารวัตรครับ
ค่ะชื่อ
แป๊บนะครับแป๊บนะ
พี่เอาปากกาขึ้นมาจดจดชื่อตำรวจเอาปากกาขึ้นมาจด
สารวัตร วัชระครับวัชระ
วัชระ ยศอะไรนะคะท่านยศร้อยตำรวจเอกวัชระ
พันตำรวจตรีครับ
พันตำรวจตรีวัชระจดเลยพี่พันนามสกุลมีไหมคะท่าน
แสงเพชรครับแสงเพชร
วัชระแสงพิษนะคะท่าน
แสงเพชรครับ
ทิศ
เพชรครับเพชร
อ๋อแสงเพชรแสงเพชร ท่านเดี๋ยวจะให้คุณป้าท่านนี้ไปแจ้งความอีกกรรมหนึ่งก็คือวันที่21มิถุนาคุณป้าเนี่ยโดนตีจนแบบขาเดินไม่ได้เลยแล้วก็ให้ทางโรงพักเนี่ยส่งคุณป้าไปโรงพยาบาลตรวจเพื่อเป็นพยานหลักฐานด้วยนะคะท่านเดี๋ยวฝากด้วย
ครับ
ค่ะค่ะ
เดินมาแจ้งความที่โรงพักได้เลยครับมีร้อยเวร
เนี่ยเดี๋ยวจะให้เขาเข้าไปเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวจะเข้าไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะท่านขอบพระคุณมากค่ะท่าน
พนักงานสอบสวนอยู่ครับ ครับครับ ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เขียนอย่างนี้ถูกไหมพี่
ใช่แล้วพี่ก็ใส่เบอร์โทรเขาลงไปสิจะได้โทรคุยกับเขา
ค่ะเบอร์โทรอยู่ในนี้นะ
อ๋อ
จ้า
นี่ไปเลยไปแจ้งความนี่ฝากให้แล้วรีบไปแจ้งความที่ว่าวันที่21มิถุนา
จ้าขอบคุณคุณพี่
แล้วก็ผู้หญิงชื่ออะไรเอาเซเว่น
ฉันไม่รู้จักชื่อเขาหรอก
ก็ไม่รู้จักชื่อก็บอกสถานที่อะไรแล้วเดี๋ยวตำรวจไปจับและส่งพี่ไปตรวจร่างกายแต่ครั้งแรกตรวจแล้วใช่ไหม
จ้า จ้า
ตำรวจส่งไปหรือว่าพี่ไปตรวจเอง
ตำรวจส่ง
ครั้งนี้ต้องไม่ให้ตำรวจส่งไปเร็วเพราะมันไม่กี่วันเองบาดแผลมันยังอยู่จะได้มีหลักฐานเอามันเข้าคุก นะ
ขอบคุณคุณพี่มากนะ
ไปเลยไปเลยไปโรงพักเลยนะไปแจ้งความครั้งนี้เลยนะต้องเอามันเข้าคุกไปสู้สู้ สู้สู้สู้
แกต้องช่วยพ่อแม่ที่ยังไม่มีพ่อรู้ที่นี่นะ
ไปเถอะไปแจ้งความเอามันเข้าคุกก่อน ฉันประสานตำรวจให้แล้วเนี่ยเอาไม้ ถือไป
พี่เจริญเจริญนะ
ไปแจ้งความไปสน.บางนาเลยนะ บอกว่าต้องการดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเอามันเข้าคุกลงบันทึกประจำวันเป็นคดีแล้วมีอะไรก็โทรมาหาฉันรู้เบอร์ฉันไหม
ไม่รู้จัก
เบอร์โทรฉันไม่รู้จดเส ปากกามาจด มาหาถึงที่บ้านได้แต่ว่าไม่รู้จักเบอร์โทรนี่ไงพี่เนี่ยเบอร์โทรอยู่นี่จดเลยเห็นหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวมีอะไร ก็โทรมาแล้วให้ฉันคุยกับตำรวจให้ เนี่ยเบอร์อยู่ตรงนี้จดเลย โอเคโอเคโอเค